ที่หอประชุมโรงเรียนจิตต์ภักดี มัสยิดอัตตักวาเชียงใหม่ องค์กรมุสลิมภาคเหนือเพื่อการพัฒนา โดยคุณลาติฟา สิมาลักษณ์ ประธานองค์กรและคณะต้อนรับองค์กร jaika จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นองค์กรที่สนับสนุนแหล่งผลิตอาหารการเกษตรของประเทศญี่ปุ่น โดยผ่านทางสภาหอการค้าและสภาหอการค้าเชียงใหม่ และสำนักส่งเสริมพัฒนาปศุสัตว์ การมาครั้งนี้เพื่อแลกเปลี่ยนและสร้างความเข้าใจในวิถีชีวิตมุสลิม นายธานี ภาคอุทัย กล่าวว่า
ก็มีความสนใจเรื่องของสินค้าฮาลาลเพราะว่าสินค้าฮาลาล
ดินที่ใช้ทำความสะอาด
จะมีแนวโน้มของการพัฒนาการบริโภคในอนาคตเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นนะฮะซึ่งเขาก็มองเห็นตลาดว่าสินค้าฮาลาลเนี่ยก็จะเป็นฐานในการที่จะรองรับ
ดินที่ใช้ทำความสะอาดสบู่ต้องเอามาจากดิน
สินค้า ของเขาได้นะฮะเขาก็เชื่อมโยงประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย
ส่วนมากแล้วจะเป็นดินเหนียว และเอามาละลายในน้ำ
นะครับ ในการที่วันนี้ก็มีโอกาสที่มาที่ชุมชนมุสลิมแห่งนี้นะฮะก็
อันนี้ใช้สำหรับการทำลายฆ่าเชื้อ
เพื่อที่ว่าเขาจะได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่าในการที่เขาจะพัฒนาเป็นสินค้าฮาลาลเนี่ย
ผู้ที่ทำลายสาร
จะมีแนวทางในการทำยังไงนะครับและในขณะเดียวกันสินค้าฮาลาลของจังหวัดเชียงใหม่มีอะไรบ้างที่เป็นตัวสินค้าที่เขาสามารถที่จะ
พอน้ำลายสุนัข เมื่อมันไปเลียภาชนะแล้ว
พัฒนาร่วมกันนะครับ
จะล้างด้วยกับ
แนวทางในการพัฒนาเนี่ย
สิ่งอื่น โรคจะไม่ตายยกเว้นจะต้องล้างด้วยน้ำดี
คุยกันเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่า ถ้าการเชื่อมโยงเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาเอาวัตถุดิบของเราไปผลิตที่บ้านเขาเนี่ยในรูปแบบของฮาลาลหรือว่าเรื่องของสินค้าบริโภคทั่วไปเนี่ยถ้ามันมีต้นทุนที่ต่ำเขาก็ สั่งสินค้าของวัตถุดิบของเราไปแต่ถ้าเกิดว่ามันคำนวณแล้วต้นทุนมันสูงโอกาสเป็นไปได้ที่เขาจะมาเชื่อมโยงธุรกิจอาจจะมาทำลงทุนร่วมกันกับผู้ประกอบการทางฝ่ายไทยเราตรงนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะฮะซึ่งการที่เขามา
แล้วก็ใช้น้ำสะอาดล้างน้ำดิน 7 หรือ 6
3-4 วันเนี่ย ค่อนข้างประสบผลสำเร็จนะฮะเพราะว่าอย่างที่หนึ่งเนี่ยเขาสามารถที่จะเชื่อมโยง
นั่นคือหลักทำความสะอาดน้ำลายสุนัข
ธุรกิจที่เขาสนใจได้หลายตัวนะฮะอย่างที่สองเขาก็เข้าใจความเป็นอยู่เข้าใจวัฒนธรรมแล้วก็อาหารการกินของชาวเชียงใหม่เพิ่มมากขึ้นนะฮะก็เป็นโอกาสที่ว่า
ในถุงยาง
จะมีการพัฒนาความร่วมมือในเรื่องของการพัฒนาสินค้าร่วมกันได้นะครับ
รายงานโดย ข่าวออนไลน์มุสลิมเชียงใหม่
آمنت إيمانا بالله مولانا. آمنت إيمانا.